Redmi Note สิบสี่ Series ยังน่าใช้อยู่ไหม ตัวไหนเหมาะกับใคร มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอตาจะมาแนะนำมือถือที่สเปคดี ราคาคุ้มนะคะ ใครที่กำลังตามหามือถือเครื่องใหม่อยู่ต้องนี่เลยค่ะ Redmi Note สิบสี่ Series ซีรีส์ SmartPhone สุดคุ้มจากทาง Xiaomi อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าทาง Redmi Note สิบสี่ Series เขาเปิดตัวได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ ยิ่งทำให้ตอนนี้นะคะ ราคาลงจากตอนเปิดตัวเลย ยิ่งทำให้น่าซื้อน่าใช้เข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ ยิ่งเข้าช่วง Double Day Mid Month แล้วก็ Payday ราคาก็คือดีมากๆเลยค่ะ ถ้าพูดแค่นี้นะคะ ยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราตามไปดูในคลิปเลยค่ะ ว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครบ้าง แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน TECHMX ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่นเล็กสุดของซีรีส์นะคะ นี่เลยค่ะ Redmi Note สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จะเป็นตัว สี่จี ค่ะทุกคน แต่คือสามารถเล่นโซเชียลทุกอย่างได้แบบไหลลื่นเลย ดู YouTube เล่น TikTok นะคะ ก็คือสามารถใช้งานทุกอย่างได้ครบเลยค่ะ ดีไซน์นะคะจะเป็นโค้งมนแบบนี้เลยค่ะ จับแล้วก็คือถนัดมือมากเลยค่ะ สีที่มีให้เลือกนะคะ มีทั้งหมดอยู่ สี่ สีนะคะ Midnight Black Mist Purple Lime Green แล้วก็ Sand Gold ค่ะ แต่ละสีนะคะก็คือดูน่ารักสดใส แต่ก็ยังดูเรียบหรูนะคะ เดี๋ยวไอตานะคะจะแปะสเปคไว้คร่าวๆนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดต่างๆ ก็สามารถกดหยุดดูได้เลยค่ะ ส่วนจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเล็กแต่ที่ให้มาก็คือเกินราคามากเลยค่ะ กล้องหลักนะคะ เอ ไอ ความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลค่ะ ถ่ายรูปก็คือชัดเลยนะคะ แสงดีสีสวย รายละเอียดก็คือดีเลยค่ะ หน้าจอใหญ่เต็มตา แถมยังเป็นจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะคะ ก็คือเลื่อนหน้าจอลื่นดูคอนเทนต์สีสดตาเลยค่ะ มีการป้องกันหน้าจอด้วย Corning Gorilla Glass ไฟว์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ชิป MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra ค่ะ เล่นโซเชียลหรือว่าดูคลิปไม่มีหน่วงเลยค่ะ แบตก็คืออึดมากๆเลยนะคะทุกคนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ Turbo Charge ค่ะ ใช้งานได้ทั้งวันจริงๆ แบบไม่ต้องพก power bank เลยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์สแกนนิ้วบนหน้าจอราคานี้นะคะทุกคนได้สแกนนิ้วใต้จอด้วยนะคะ รองรับการใช้งาน สอง ซิมค่ะ อีกช่องหนึ่งนะคะจะเป็นใส่ซิมหรือว่า micro เอส ดี card ได้ค่ะ เผื่อใครนะคะชอบถ่ายรูปเยอะๆ หรือว่าเอาไว้เก็บไฟล์สำคัญต่างๆ ก็ได้ค่ะ คือ SmartPhone เครื่องนี้นะคะ ไอตาคิดว่าเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือในราคาสุดคุ้มใช้งานง่าย จบครบในเครื่องเดียว ไม่เน้นใช้ ห้าจี นะคะ เหมาะกับเด็กๆที่จะเอาเป็น SmartPhone เครื่องแรก หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ อยากได้เครื่องที่ใช้งานง่ายๆ จอใหญ่ตัวหนังสือชัดๆ แถมยังมีลำโพงคู่อีกด้วยนะคะ ไอตาว่า Redmi Note สิบสี่ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาที่รุ่นต่อไปนะคะทุกคนนั่นก็คือรุ่น Redmi Note สิบสี่ ห้าจี ค่ะ
มือถือ ห้าจี ที่ราคาประหยัดมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
รุ่นนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากใช้งานมือถือแบบลื่นๆ เล่นโซเชียลดู YouTube ถ่ายรูปได้ครบจบในเครื่องเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่างแรกเลยก็คือดู คือบางมากๆที่สำคัญก็คือเบามากๆค่ะ ดีไซน์โค้งมนจับแล้วก็คือเข้ามือสุดๆ ที่สำคัญดีไซน์ภายนอกนะคะ ดูพรีเมียมแล้วก็เรียบหรูมากเลยค่ะ ส่วนในเรื่องสีนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีค่ะทุกคนได้แก่ Midnight Black Coral Green Lavender Purple ค่ะ ส่วนสเปคก็คือตามนี้เลยค่ะทุกคน มากันที่จุดเด่นนะคะทุกคนจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นมือถือ ห้าจี ที่ราคาประหยัดที่สุดในซีรีส์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หน้าจอก็ยังสวยมากๆค่ะ เป็นหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สีสดลื่นตาดูคอนเทนต์ก็คือฟินๆเลยค่ะ เล่น TikTok ไอ จี หรือว่าดู Netflix ก็คือคมชัดแบบสุดๆค่ะ ส่วนเรื่องกล้องนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือไม่ธรรมดาเลยค่ะ เป็นกล้อง เอ ไอ นะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลค่ะ พร้อม โอ ไอ เอส ถ่ายภาพดีขึ้นจากรุ่น สี่จี วิดีโอนิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ถ่ายภาพบ่อยขึ้นมาหน่อยตัวนี้ก็คือโอเคขึ้นเยอะเลยค่ะ ใช้ชิป MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra ค่ะ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ แบตก็อึดชาร์จก็ไว มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ เทอร์โบชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ รองรับการใช้งาน สอง ซิม และอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นใส่ซิมหรือว่า Micro เอส ดี card ก็ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานมือถือที่ลื่นขึ้นค่ะ กล้องดี หน้าจอสวย มี โอ เอส กันสั่น แถมยังมีกล้อง ultra wide ให้อีกด้วย ใครนะคะที่มีงบเพิ่มขึ้น ตัวนี้ก็คือต้องจัดแล้วค่ะ ขยับเข้ามาอีกหนึ่งขั้นนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ Redmi Note สิบสี่ Pro ห้าจี ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในมือถือสเปคระดับกลางนะคะ
ตัวนี้นะคะราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
พูดง่ายๆนะคะ ถ้าใครต้องการมือถือที่ดีไซน์พรีเมียม กล้องสวย มี เอ ไอ ชิปแรง แล้วก็จอเทพต้องตัวนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์นะคะทุกคน รุ่นนี้นะคะ ตั้งแต่แรกจับเลยก็คือรู้สึกว่าหรูหรา แล้วก็พรีเมียมขึ้นมากๆค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็คือบางและเบามากๆ และที่ชอบที่สุดเลยนะคะ หน้าจอโค้งนะคะ ให้ feel เหมือนกับเรือธงเลยค่ะทุกคน เวลาถือหรือว่าปัดหน้าจอก็คือรู้สึกเนียนมือขึ้นมากๆ ฝาหลังนะคะ ดูเงางาม ดูเรียบหรู ดูแพงขึ้นแบบชัดเจนเลยค่ะ สีของรุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาคือดีมากๆ ใครชอบแนวแบบเรียบแต่ดูแพงนะคะ ก็คือต้องชอบรุ่นนี้อย่างแน่นอนค่ะ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สาม สีนะคะ สี Midnight Black Coral Green แล้วก็ Lavender Purple ค่ะ เดี๋ยวไอตานะคะ จะแปะสเปคให้ทุกคนดูเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จุดเด่นอยู่ที่เขาเปลี่ยนชิปใหม่ค่ะ ชิปแรงขึ้นเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultra ค่ะ ก็คือเล่นเกมลื่นใช้งานหลายๆแอปนะคะ ก็คือได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวเครื่องหน่วงเลยค่ะ กันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกแปด ค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะก็คือสวยมากๆ เป็นจอ AMOLED โค้ง ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ค่ะ สีสดคมลื่นตา เหมือนมือถือราคาหมื่นปลายๆเลยค่ะ ดูหนังเล่นเกมหรือว่าดูคอนเทนต์ก็คือฟินมากๆ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องกล้องค่ะ กล้องตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง เอ ไอ คมชัดระดับมืออาชีพเลยนะคะ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบจริงจัง ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ โดยกล้องหลักนะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็คือคมสีสวยด้วยนะคะ รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าภาพนิ่งไม่เบลอนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ เทอร์โบชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ Redmi Note สิบสี่ Pro ห้า จี จะมีทั้ง Circle to Search เอ ไอ จาก Google นะคะ Gemini ส่วนสายถ่ายรูปก็คือต้องชอบแน่ๆ เพราะเขามีทั้ง เอ ไอ Beautify ค่ะ ช่วยปรับให้หน้าเนียนเป็นธรรมชาติ เอ ไอ Image Expansion ค่ะ เอาไว้ขยายภาพให้กว้างขึ้น โดยไม่เสีย detail อีกด้วยค่ะ เอ ไอ Erase Pro นะคะ ที่ลบสิ่งต่างๆออกจากภาพได้ รุ่นนี้นะคะ เหมาะกับคนที่อยากได้มือถือที่ครบทุกด้านค่ะ ทั้งถ่ายรูปสวยกล้องดี มี เอ ไอ ดีไซน์แพงนะคะ แถมประสิทธิภาพดีด้วยใช้งานได้ทุกวัน Redmi Note สิบสี่ Pro ห้า จี ตัวนี้ก็คือต้องให้เลยค่ะ สุดท้ายของซีรีส์นะคะ ตัวท็อปสุดของตระกูลนี้เลยนั่นก็คือ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้า จี ค่ะ ถ้าใครนะคะต้องการมือถือที่ใกล้เคียงกับเรือธงมากที่สุด แต่ราคาจับต้องได้ก็คือต้องตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาให้มาหมดครบทุกอย่าง ทั้งชิปแรงนะคะ กล้องสวยมี เอ ไอ แล้วก็หน้าจอสวยระดับเรือธงนะคะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาที่ดีไซน์นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ พอถือปุ๊บก็คือรู้เลยว่ามันหรูมากๆค่ะ วัสดุดีงานประกอบแน่นนะคะ หน้าจอโค้งขอบจอบางเฉียบ ถือแล้วก็คือดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ สีที่มีให้เลือกนะคะก็คือสวยทุกสีเลยค่ะ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะคะ Midnight Black Frost Blue Lavender Purple แล้วก็ Sand Gold ค่ะ แต่ละสีนะคะก็ให้ feel ต่างกันไปค่ะ ใครชอบแบบสดใสหรือว่าหรูหรานะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูสเปคคร่าวๆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวตานะคะจะแปะไว้ให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ค่ะ ใช้งานได้แบบลื่นๆ เล่นเกมก็ดี สลับแอปก็ไวไม่มีหน่วงเลยค่ะ กล้องหลักก็คือเทพมากๆ เป็นกล้อง เอ ไอ นะคะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาคมชัดแบบสุดๆ รายละเอียดก็คือแน่นเหมือนกล้องโปรเลย ใครชอบถ่ายรูปหรือว่าทำคอนเทนต์นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้คือสบายมากๆเลยค่ะ หน้าจอนะคะเป็น AMOLED หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สีสันสดใสลื่นคมสุดๆ ดูหนังเล่นเกมหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆ ก็คือเต็มอารมณ์แบบมากๆเลยค่ะ ส่วน เอ ไอ ในรุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Circle to Search ค่ะ ต่อมาจะเป็น Google Gemini รุ่นนี้นะคะยังมี เอ ไอ Interpreter นะคะสำหรับแปลภาษาได้แบบทันทีแบบเรียลไทม์เลย เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่ต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆค่ะ แล้วก็มี เอ ไอ Note นะคะ ช่วยบันทึกสรุปให้เรา แบบอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็มี เอ ไอ Record นะคะ ที่อัดเสียงแล้วก็ถอดเสียงเป็นข้อความได้เลยค่ะ และยังมี เอ ไอ Subtitle นะคะสำหรับแสดงคำบรรยายได้แบบเรียลไทม์อีกด้วยสำหรับสายคอนเทนต์ก็คือต้องชอบแน่ๆ เพราะว่ามี เอ ไอ Film ค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะจะช่วยทำให้เราเนี่ยทำวิดีโอหรือว่าคลิปในประเทศได้แบบง่ายๆ แบบมีผู้ช่วยตัดต่อให้เลยค่ะ ส่วนคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็ยังได้ฟีเจอร์เด่นหลายอย่างเลยนั่นก็คือ เอ ไอ Beautify ค่ะ เอ ไอ Erase Pro เอ ไอ Image Expansion ค่ะ ที่ช่วยขยายภาพให้กว้างขึ้นโดยไม่เสีย detail เลยค่ะ ในเรื่องแบตเตอรี่นะคะ ก็ให้มาจัดเต็ม แบตอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จไวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ค่ะ ไอตานะคะว่ารุ่นนี้เหมาะกับคนนะคะที่อยากได้มือถือที่แรง กล้องดีเล่นเกมลื่น ดีไซน์สวยหรูหรานะคะ แถมยังมี เอ ไอ เหมือนกับตัวเรือธงเลย แต่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นต้นๆค่ะ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้าจี ตัวนี้ ตัวท็อปสุดของซีรีส์บอกเลยว่าตัวนี้คือคุ้มมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะทุกคนไม่ว่าทุกคนจะเลือกตัวไหนนะคะ ก็สามารถเลือกให้เข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็งบของตัวเองได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Redmi Note สิบสี่ Series ทั้ง สี่ ตัวนี้ ราคาก็ลงมาแล้ว แต่สเปคก็ยังแรงกล้องก็ดี ดีไซน์ก็สวย สี่ ตัวนี้นะคะ ก็คือน่าใช้มากในปีนี้ซึ่งราคานี้นะคะเขาก็จะปรับลดถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจก็คือต้องรีบจัดกันได้เลยค่ะ แถมยังรับประกันตัวเครื่องถึง ยี่สิบสี่ เดือน และก็รับประกันหน้าจอแตกเปลี่ยน หนึ่ง ครั้งภายใน หก เดือนด้วยนะคะ แถมช่วงนี้นะคะยังเข้าช่วง Double Day Mid Month แล้วก็ Payday นะคะ ทุกคนสามารถเลือกซื้อกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนได้เลยค่ะ ของดีลดแรงราคาก็คือดีมากๆเลยค่ะ ใครชอบตัวไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไอตาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย